ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 เมษายนโปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ก็เป็นแนวทาง หลวนวัด ดับหน่วยดับหน่วย เบ่งปันดับ ดับ7เบ่งปันดับ7ตัวเดียว ก็อดีตที่แล้วดับ 2,000 แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ7ตัวเดียว ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ให้พิจารณา ต่อไปครับผม ดาลา เบ่งปันแนวทางหลัก10 053691 053691 เบ่งปัน6ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านผู้ชม ท่านนี้ก็แนวทางดับหลักร้อย เบ่งปันดับ7ตัวเดียวนะ ดับ7ตัวเดียว ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ดับพัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ7ตัวเดียว ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยล่าง หน่วยล่างแบบ6ตัว814703 814703 ก็แบ่งปัน6ตัว แนวทางที่แล้ว036925แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน814703ขอบคุณ ต่อไปครับผมใบนี้เสือคิมชากันราว เต้มารวม10หน่วยล่าง เสือคิมชากันราวเต้มารวม10หน่วยล่าง ก็แบ่งปัน4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9นะ แบ่งปัน6ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ แต้มรวม10หน่วยล่างสูตรที่2สูตรที่2เสือคิมชากันราว ก็แบ่งปัน9 8 7 6 5 9 8 7 6 5เต็ม9เต็ม8เต็ม7เต็ม6เต็ม5นะ อดีตก็ผ่านเต็ม5ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ หลักหน่วยล่างแบบ6ตัว บางครั้งก็ผ่านบางครั้งก็หลุดนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ใบนี้ก็แนวทางหลักร้อยสิบหน่วยรวม ดับเหลือเด่นนะ บ้านนี้มีรักแนวทางหลักร้อย รวมดับเหลือเด่น1 3 4 6หลักสิบดับเหลือเด่น2 3 9หลักหน่วยดับเหลือเด่น2 4 6 7 8 9 110หน่วยนะจับชุดเอาเองท่านผู้ชม ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้บนล่างแบบ2ตัว ก็แบ่งปัน86 86นะ ศรีสะเกตุกันเองนะแบ่งปัน8กับ6แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณาอดีตที่แล้วผ่าน6ก็ผ่าน3ก็ผ่าน อดีตที่แล้วผ่าน ครบ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ก็ปรีชาใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะท่านผู้ชมนะ เป็นอดีตที่ผ่านมา สรุปแล้วผ่านวิ่ง6ผ่าน 3 2ผ่าน3 6ผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผมท่านปรีชาก็ เบ่งปันอีกแล้วเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วนะวิ่ง9 1 9 8 0 9 5 6 5 2 5 4 2 5 8 3 9 5 6 9 1 9 8 9 5 6 2 5 2 5 6 8 3 8 2 5 8 ปรีชาเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอกนา ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้ว2 3ผ่าน ผ่าน3นะ เอกนาวิ่ง2ตัว ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผม1 2แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1แล้วก็2นะแบ่งปัน2ตัว แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ศรีสะเกตุกันเอง แนวทางบนล่าง3 2 3และก็2แนวทางที่แล้ว06ผ่าน6อดีตผ่านนะบนล่าง ศรีสะเกตุกันเองเจ้าของแนวทาง ต่อไปกระผมใบนี้ น้ำผี้งนะ น้ำผี้งแนวทางดับล่าง สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2 38 38ก็แบ่งปัน ดับ3ดับ8ดับล่างดับ2นอล่างท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้กัปตัน คู่ตดโบนท่านผู้ชม168 168และก็903นะ2สุดวิ่งไม่ชูนนะท่านผู้ชม ไม่ชนจับคู่ร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วย19 10 13 69 60 63 89 80 83 9ชุดนะ แบ่งปัน9ชุดให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยแบบ3ตัวท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปัน905เน้น0เน้น5 905นะ3ตัว อดีตที่แล้ว450แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน905ต่อไปครับผมใบนี้ เด่น2ตัวล่าง แบ่งปันวิ่ง3ตัวเดียว3 3 3 2 3 8 3 9 2 3 8 3 9 3 7คู่นะท่านแบ่งปัน7คู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม